เปิดพฤติกรรมน็อต วิศรุต พูดเป็นเสียงเดียวกันแท้จริงสามีนางเอกเป็นคนแบบนี้ เพิ่งจัดทริปยกครอบครัวไปเที่ยวลอนดอนประเทศอังกฤษกันหมาดๆ สำหรับชมพู่อารยาและน็อต วิศรุต ที่ในทริปนี้นอกจากไปเที่ยวแล้ว ก็พาลูกๆ น้องสายฟ้าน้องพายุ ไปดูโรงเรียนที่จะส่งมาเรียนต่อด้วย ล่าสุด สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวชมพู่ก็ได้ออกมาเผยภาพจากทริปดังกล่าวให้ได้ชมกันอย่างจุใจ ซึ่งเป็นช่วงที่แม่ชมพ่อน็อตแอบหนีลูกๆไปดินเนอร์เดทหวานๆ ซึ่งนอกจากช็อตนั่งเคียงคู่ให้แฟนๆได้กรี๊ดแล้ว ยังมีช็อตที่น็อตถอดเสื้อสูทของตัวเองให้สาวชมพู่คลุมเพื่อกันหนาว จนเป็นโมเมนต์ที่น่ารักอบอุ่นละมุนหัวใจมากๆ งานนี้เล่นเอาแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดกันเป็นแถว พร้อมคอมเมนต์แซวกันกระจายอาทิ โอ๊ย คุณน็อตถอดเสื้อให้เมีย ยอมหนาวเพื่อเมีย พี่น็อต พี่น็อตถอดเสื้อให้สาวด้วย อากาศหนาว แม่แย่งเสื้อพ่อ มีความถอดเสื้อให้แม่ ป่าป๊าน่ารัก แม่ ขอรูปคู่ขึ้นปกหน่อยครับ คือรักกันห่วงใยกันน่ะดูออก ความเดท งุ้ย พ่อน่ารักมากมีความเป็นสุภาพบุรุษเสมอ แฮชแท็ก ดีต่อใจ